สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้พบกับซุปเปอร์แอ้วอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อก้อยกุ้งก้อยกุ้ง มีเชฟเสี่ยงเมียงกับเชฟต้น เป็นคนรังสรรค์เมนูมื้อนี้โอ้คักๆแน่นอนมื้อนี้ใส่กับบักสองเศร้าคือเก่าได้กุ้งมาจักเพิ่นเอามาจากไสบุเพิ่นไปยามมาไสบุอันหัวหน้าเมียงว่าที่เจ้าพ่อรอโพตากเพิ่นคักได้มื้อนี้เฮ็ดกุ้งสุกดอกพี่น้องบ่ดิบเด้มื้อนี้พอได้มาแล้วเราก็ไปลวกลวกน้ำแล้วแล้วหัวหน้าเพิ่นก็เพิ่นก็ไปซอยหอมไว้เด้หัวหน้าเมียงเออซอยแล้วหอมไว้ซอยบักนาวไว้ซอยบักพริกไว้เออพอซอยแล้วแล้วเพิ่นก็มาคนซะเด้โคเล่โคเล่หัวหน้าต้นเป็นคนปรุงข้าวคั่วใส่พริกผงใส่เออแล้วก็น้ำปลาใส่อืมปลาแดกก็ขาดบ่ได้ดอกพี่น้องเออบักนาวบีบใส่จักสองหน่วยบ่เด้เพิ่นว่า <laughs> มามานี่คักเลยน้ำปลาน้ำปลาแดกขาดบ่ได้เออผงนัวตราพ่อใหญ่สู้ใส่หลายแซ่บหลายใส่แล้วล่ะโคเล่โคเล่ก่อนใส่หอม หอมกับบักใส่เบิดหลายหลายคักพี่น้องบักห่าเมี่ยงมันซอยเบิดเลยสวนหนึ่งใส่แล้วแล้วก็โคเล่โคเล่โคเล่ไปโคเล่มาจนมันเข้ากันพุ่นล่ะพี่น้องซิมเบิ่งหัวหน้าต้นเพิ่นก็ซิมหัวหน้าเมียงว่าที่เจ้าพ่อรอโพตากเพิ่นก็โอ้เพิ่นว่าคักคักซะเด้จักแซ่บบ่แซ่บก็คักคือว่าล่ะนี่ได้แล้วก็ไปจัดจานให้ทีมงานกินถ้ากินบ่มาเมื่อยก็กินแซ่บมามาพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก้อยกุ้งแซ่บๆนำกันเด้อ